อยากจะเป็น Developer กันใช่ไหม วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูกันใน Software Developer Roadmap เฮ้ย มันเป็นยังไง มาลองดูนะฮะ กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่ผมเปรม BorntoDev นะผมในวันนี้นะครับ โอ้โหคำถามหลายคนจากทางบ้านนะครับ เอาจริงๆคำถามจากทางบ้านก็จริงๆก็คิดขึ้นมาเองอะนะฮะล้อหลอกหลอกหลอกล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ มีถามขึ้นมาจริงๆนะครับ พี่ครับอยากเป็น Software Developer ต้องรู้อะไรบ้างนะครับ พี่ครับอยากทำเกมแบบนั้นแบบนี้อยากทำแอปแบบนี้ต้องรู้อะไรบ้างโอ้ยคำถามมาเยอะนะครับแต่เอาจริงๆแล้วรู้เปล่าว่าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากพื้นฐานเดียวกันเอาง่ายๆเลยอย่างแรก fundamental ครับเราต้องมี fundamental แปลว่าอะไรครับพี่เดี๋ยวใจเย็นนะครับภาษาอังกฤษเราไม่ต้องเก่งขนาดนั้นแค่แบบว่าอยู่ๆแบบเราไป search ใน Google ไปเปิด Dictionary อะไรเงี้ยอ่านก็พอได้นะครับ fundamental เนี่ยแปลว่าพื้นฐานนะครับพื้นฐานในที่นี้เนี่ยแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันเริ่มจากกระบวนการคิดครับเราเรียกได้ง่ายๆคือทักษะในเรื่องของ problem solving ครับอยู่ๆนะถ้าเกิดผมถามว่าตอนนี้นะฮะสมมุติว่าผมมีเส้นทางเลยนะครับมีถนนต่างๆเนี่ยมาให้คุณเรียบร้อยแล้วมีแผนที่มาให้คุณนะครับเราจะเดินทางจากแผนที่ตรงเนี้ยนะครับกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยเดินทางยังไงให้สั้นที่สุด ตัวนี้นะผมก็คือกระบวนการในการคิดเนาะว่าเวลาที่เรานะครับผมจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงเนี่ยเราจะวางแผนขั้นตอนอะไรต่างๆยังไง และรวมถึงครับผมเรามีต้นทุนอะไรบ้างในการทำงานนั่นเองนะครับอย่างเช่นต้นทุนเรื่องของเวลาเนาะถ้าเราเดินทางจากจุดกรุงเทพเนี่ยไปเชียงใหม่นะครับมันอาจจะมีเส้นทางได้หลายวิธี แต่ละเส้นทางอาจจะมีต้นทุนที่เป็นราคาแตกต่างกัน อย่างเช่นค่าทางด่วนนะฮะหรือรวมถึงต้นทุนที่เป็นเรื่องของเวลา ต้นทุนเรื่องของพาหนะ หรือว่ายานปัจจัยอะไรต่างๆนะผมอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนนั้นการแก้ไขปัญหาไม่ใช่มีแค่เรื่องราวในการเดินทางอย่างเดียวนะครับแต่เรื่องราวในการเรื่องของการใช้งานนะผมของอะไรบางอย่าง การกำหนดขั้นตอนการทำงานอะไรบางอย่าง แน่นอนเหมือนโลกความเป็นจริงเลยเนาะถ้าเกิดว่าผมสั่งให้คุณนะครับผมไปเอากิ่งไม้อันนั้นมาให้หน่อยนะฮะแน่นอนครับว่าวิธีมันมีได้หลากหลายวิธี แต่วิธีไหนที่มันดีที่สุดรวดเร็วที่สุดอันนี้แหละครับคือทักษะเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนาะซึ่งทักษะการแก้ไขปัญหานี้นะครับคุณสามารถเอามาจับรวมกันกับ programming language หรือว่าภาษาโปรแกรมได้นะครับเรียกง่ายๆครับก็คือถ้าเกิดว่าตอนนี้เราต้องการที่จะเขียนโปรแกรมนะครับเราจะต้องเลือกอย่างน้อยหนึ่งภาษาเนาะภาษา C ภาษา Java Python JavaScript ซึ่งพอเราเลือกมาเสร็จปุ๊บนะเราจะเอาภาษาพวกนี้ครับผมมาจับนะฮะแล้วก็มาลองแก้ไขโจทย์ปัญหาต่างๆดูนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าโจทย์ต่างๆในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นยังไง เราลองไปเปิดในเว็บไซต์ borntodev/devlab ได้นะครับเว็บนี้ก็จะเป็นรวมโจทย์ต่างๆให้เรานะฮะลองเล่นกันดูได้เลยครับฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับจิ้มลงมาลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะจากที่เราเข้าใจคอนเซปต์ของพื้นฐานการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับแล้วก็ตัวภาษาต่างๆแล้วอ่ะเข้าใจว่าการประกาศตัวแปรเป็นยังไง loop if else เป็นยังไง รู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยขยับไป phase ต่อไปครับนั่นก็คือเรื่องของวิชาด้าน data structure แล้วก็ algorithm ครับเราเขียนโปรแกรมพอจะเป็นแล้ว แต่ว่าเราจะจัดการยังไงให้โปรแกรมเนี้ยมันมีประสิทธิภาพ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอโปรแกรมเนี้ยมันควรจะ loop 1ครั้งแล้วก็จบเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะ loop ทั้งหมดกี่สิบกี่ร้อยกี่พันรอบนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเขียนโปรแกรมใหม่ๆ ผมบอกเลยนะว่าเวลาเราใช้ loop ครับมันจะค่อนข้าง ใช้เวลาในระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่า loop ตัวนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆ สมมติว่า loop ตัวนี้ run 10 รอบ โอ้ย print hello world 10 รอบพวกนี้มัน run แป๊บเดียวครับ มันก็จบ แต่ถ้าเกิดว่า loop ตัวนี้ run เป็นร้อยเป็นพันรอบเลยนะครับ มันก็แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ อ้าวพี่พูดทำไมวะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นล้านรอบหรือ 20 ล้านรอบเนี่ยครับ มันจะใช้เวลาเยอะขึ้นแล้วอาจจะเป็นหลักวินาทีแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถเขียนโปรแกรมที่ run ครั้งเดียวจบกับ run ต้อง 20 ล้านรอบอะเราเนี่ยจะได้รู้นะว่าจำนวนรอบในการทำงานมันเป็นยังไง ถ้าเกิดจำนวนรอบมันเยอะ มันก็จะใช้เวลาการทำงานนานนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ data structure คืออะไรล่ะ คือการที่เรารู้ครับผมว่าถ้าเกิดเราจะเก็บข้อมูลลงไปนะครับ เราจะเก็บแบบไหน การเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เราเก็บกันมานะ เราก็เรียงนะ เป็นเหมือนคิวต่อคิวเข้าแถวซื้อตั๋วหนังอะไรสักอย่างนะฮะ แบบนั้นเนี่ยคนที่เข้าคนแรกสุดก็จะเป็นคนแรกที่ออกใช่ไหมครับ ใครที่เข้าคนทีหลังก็จะออกทีหลังตามคนแรกๆมาจริงไหมแต่ว่ามันก็จะมีโครงสร้างข้อมูลครับผมอีกหลากหลายรูปแบบเลย อย่างเช่น รูปแบบที่ชื่อว่า stack ครับ stack เหมือน Lay's Stax เลยครับ เราสังเกตเห็นไหมครับ มันฝรั่งแผ่นแรกที่เข้าลงไปในกล่องบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับ จะเป็นชิ้นสุดท้ายที่ออกมา อันนี้เนี่ยก็จะต้องดูนะว่าเอ้ยการทำงานแบบไหนที่เหมาะกับโครงสร้างข้อมูลแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องเข้าก่อนและออกก่อนเสมอไป ดังนั้นแล้ววิชาโครงสร้างข้อมูล data structure แล้วก็อัลกอริทึมเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในการไปต่อยอด ไม่ว่าคุณจะไปเขียนเกม เขียนเว็บ เขียนแอป เขียนโปรแกรม เขียนอะไรก็แล้วแต่ครับ ตัวเนี้ยมันสำคัญหมดนะฮะ และนอกจากนี้นะครับผมยังมีอีก 2 เรื่องก็คือเรื่องแรกครับ Basic IT ครับ อย่างน้อยๆ เราเข้าใจว่าการทำงานพื้นฐานคอมพิวเตอร์เป็นยังไงนะครับ Input Output เป็นยังไง การเก็บใน RAM นะครับมันเร็วกว่าการเก็บใน storage ปกติไหม แล้วก็ถ้าอยากจะเร็วกว่า RAM เนี่ยเก็บใน cache หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะต้องทำยังไง โครงสร้างพื้นฐานในการทำงานเป็นยังไงนะครับ และเรื่องสุดท้ายครับที่เป็น Basic Fundamental นะนั่นก็คือเรื่องของการใช้งาน Git ครับผมการใช้งาน Git ในที่นี้เนี่ยมันคือการที่เรานะผมสามารถ track ได้นะว่าโค้ดตัวนี้เนี่ยที่เราเขียนเข้าไปนะครับ loop if else function นี้นะครับเราสร้างเข้าไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วใครเป็นคนสร้างเราสร้างไหมหรือว่าเพื่อนสร้างไว้นะครับเวลาที่เราจัดการงานพวกนี้เราก็ทำงานเป็นโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะสามารถทำงานได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองนะครับจบเรื่องของ Fundamental แล้วครับทุกคนมาอยู่ในเรื่อง Web Development ครับพี่ครับผมอยากจะเป็น mobile เขียนแอปบนมือถือเราต้องทำเว็บด้วยเหรอเพราะว่าการทำงานพื้นฐานของเว็บครับผมมันเอาไว้ผูกกับการทำงานอะไรหลาย ๆ อย่างได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเขียนเกมแล้วคุณรู้เรื่องเว็บจริง ๆ ฝั่ง back end ฝั่ง front end จริง ๆ เราก็สามารถเขียนตัวติดต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกับเกมได้อาจจะเป็นเกมออนไลน์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเว็บนี้ก็เป็นพื้นฐานตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองไม่ว่าคุณจะไปสายไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเว็บเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สายหลักๆนะคือ front end กับ back end นะครับส่วนสายที่3เนี่ยคือทำได้ทั้ง 2 อย่างจะเป็น full stack นะฮะ front end เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะครับ front end ในที่นี้นะครับเป็น checklist ที่คุณต้องรู้เลยก็คือ HTML CSS JavaScript นะครับเครื่องมือ 3 ตัวนี้สำคัญมากๆ HTML เนี่ยก็คือโครงสร้างของเว็บเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาข้อความตรงนี้ไปวางไว้ตรงไหนนะครับทำกรอบทำอะไรยังไงตัว HTML เนี่ยคือตัวหลักนั่นเองนะครับก็เป็นโครงสร้างหลักที่เอาไว้ออกแบบหน้าเว็บตัว CSS ครับก็คือตัวที่เอาไว้ทำการตกแต่งหรือทำสไตล์ของเว็บนั่นเองนะครับสมมติว่าอยู่ๆเราอยากจะทำตรงนี้เป็นสีเหลืองตรงนั้นเป็นสีแดงนะฮะตรงนั้นเป็นสี อะไรก็แล้วแต่หรือว่าเปลี่ยนขนาดของข้อความเปลี่ยนขนาดของข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรากำหนดได้ใน CSS นะครับและสุดท้ายเว็บไม่ได้มีแค่ส่วนแสดงผลเนาะมีฟังก์ชันในการทำงานด้วยตัวเนี้ยเราจะใช้ JavaScript ในการจัดการนั่นเองนะครับหลังจากที่เราทำความเข้าใจ 3 เทคโนโลยีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะมาดูต่อในเรื่องของ Framework แล้วก็ Library แล้วครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการออกแบบหน้าเว็บ 3 ตัวเนี้ยสำคัญมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขยายต่อไปครับทำให้มันเขียนโปรแกรมได้ตอบสนองได้อย่างดีขึ้นนะครับผมหรือว่าการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหรือว่าการติดต่อกับอะไรต่างๆเนี่ยพึ่งพาเครื่องมืออื่นๆเนาะอย่างเช่น Framework แล้วก็ Library ต่างๆนั่นเองนะครับ Library หรือว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยที่เขานิยมใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น React ตัวนี้ก็ทำให้เวลาเราเขียนเว็บนะครับผมฝั่ง Front End เนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดงานเรามีขนาดใหญ่เนี่ยตัว React เนี่ยสามารถจัดการงานต่างๆให้เราได้หมดเลย หรือว่าถ้าเกิดว่าเรานะผมอยากจะไปอีกสายหนึ่งนะครับก็จะมีสายทั้งส่วนของ Vue.js นะครับผมแล้วก็ตัว Angular นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมตรงนี้กันได้นะฮะฝั่ง Front End เนี่ยก็จะมี tool ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวส่วนของ Webpack นะครับผมแล้วก็ตัวส่วนของเครื่องมือต่างๆ ในการ extension ที่เราสามารถใช้ในตอนเขียนโปรแกรมได้นั่นเองนะครับฝั่ง Front End เนี่ยก็คือฝั่งหน้าเว็บเนาะฝั่ง Back End ครับมีอะไรบ้างนะครับเอาจริงๆแล้ว Back End เนี่ยมีไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Node.js Ruby นะครับเลือกมาสักหนึ่งภาษาเลือกมาสักหนึ่งเครื่องมือนะครับหรือว่าเป็น Spring Boot ก็ได้นะครับถ้าเกิดใครเขียน Python เนี่ยนะครับเขาก็จะมี framework ของเขาเนาะในการทำ Back End แน่นอนครับว่านอกจาก Back End ที่เป็น logic ต่างๆ แล้วส่วนเมื่อกี้ที่เราพูดไปเนี่ยมันคือการกำหนด logic ในการทำงานถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บข้อมูลด้วยอีกฝั่ง Back End ครับจะมีอีกขาหนึ่งก็คือฝั่ง Database นั่นเองนะครับ Database ก็ต้องลองดูนะว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหน ไม่ว่าจะเป็น Relational Database นะครับก็คือ Database ปกติทั่วไปอย่างเช่น MySQL ที่เราเคยเห็นกัน หรืออีกตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัวส่วนของ MongoDB นะครับถ้าเป็นฝั่งของ NoSQL นะครับทั้ง 2 ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครมือใหม่จริงๆนะแล้วกำลังจะ follow ตาม checklist นี้นะครับผมแนะนำให้ไปที่ relational database หรือว่าพวก MySQL อะไรพวกนี้ก่อน เพราะว่าเราจะใช้ภาษา SQL เนี่ยในการเขียนเนาะถ้าเกิดเราเขียนได้นะครับเราก็สามารถไปคุยกับ Database ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นๆ ก็อาจจะเปลี่ยน syntax นิดหน่อยในบางเครื่องมือเท่านั้นเองนะครับอาจจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากเรื่องของ logic แล้วเรื่องของ Database แล้ว Backend ต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ API Development ครับตัวนี้นะครับผมเราต้องลองดูนะว่าการเขียน API เป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็น GraphQL เนาะหรือว่าตัวส่วนของ REST API นะครับเราต้องลองเรียนรู้เครื่องมือในการใช้งานอย่างเช่นตัว Postman เนาะลองติดต่อคุยกับ API ดูซิสามารถเรียกไปแล้วก็ใช้งานได้ไหมนะครับต่อมานะครับผมหลังจากที่เว็บได้แล้วนะครับผมเว็บเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเว็บที่อยากให้ลองทำดูก็คือขาของ mobile app ครับลองแตะของ mobile สักนิดสักหน่อยดูเพื่อให้เรารู้ครับผมว่าอย่างน้อยๆเราชอบอะไร หรือว่าเราถนัดด้านไหนนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือต้องการจะไปเป็นเว็บเป็น backend จริงๆ แล้วคุณพอจะเข้าใจนิดๆหน่อยๆทางฝั่งของ mobile app เนี่ยคุณก็อาจจะคุยกับ Developer ที่ทำ mobile app รู้เรื่องว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลอันนี้เข้าไปนะเขาจะต้องติดต่อผ่านอะไร แน่นอนครับฝั่ง mobile app เราสามารถทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ native app นะผมถ้าเกิด native เนี่ยเราสามารถเขียนลงไปบนแพลตฟอร์มนั้นๆตรงๆได้เลย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราออกแบบแอปบน Android เราใช้เขียน native บน Android เนี่ยก็จะรันได้บน Android โดยเฉพาะเลยนะครับวิธีการในการเขียนลงนะครับผมก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Kotlin หรือว่า Java นะครับปัจจุบันก็ใช้ทั้งสองภาษานี้เนาะส่วนใครที่อยากจะเขียนบน iOS นะครับผมก็จะมี Swift ที่เป็น Swift UI นะครับแล้วก็ Objective C เนาะปัจจุบันก็ใช้ Swift กันเกือบทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วมันมีวิธีไหมครับที่เขียนครั้งเดียวแล้วมันทำได้ทั้ง iOS และ Android นะครับตัวนี้เราจะเรียกว่า Cross Platform App ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Flutter React Native นะครับตัวนี้ก็เป็น cross platform เขียนครั้งเดียวใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบปฏิบัติการเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือเรื่องของ cloud ครับโลกยุคปัจจุบันเนาะนะครับคงไม่ได้แบบมีใครไปนั่งเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามานั่งทำเป็นเซิร์ฟเวอร์กันหมดเนาะนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณจะทำสตาร์ทอัพหรือว่าทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีคลาวด์เนี่ยเราสามารถแบบอัปโหลดไฟล์ต่างๆขึ้นไปนะครับแล้วข้อมูลต่างๆรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเขาก็จัดการให้เองเนาะถ้าเป็นยุคแต่ก่อนคุณต้องอาจจะไปที่ฝากเซิร์ฟเวอร์อะไรไว้สักที่หนึ่งนะครับแล้วคุณก็ต้องวางเซิร์ฟเวอร์ไว้เอาสายแลนไปต่อเองเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องนะครับก็คือเอาของต่างๆขึ้นบนคลาวด์ได้เลยถามว่าบนคลาวด์พวกนี้นะครับเราต้องรู้อะไรบ้างอย่างน้อยๆครับอาจจะลองใช้ Cloud Provider สักเจ้าหนึ่งนะครับอย่างเช่น Amazon นะครับ AWS เนาะนะครับหรือ Google Cloud นะครับหรือของ Microsoft เองเนี่ยก็ลองใช้ดูสักหนึ่งเจ้าเนาะนะครับเพื่อให้เราพอเข้าใจคอนเซปต์ว่าเวลาเราสเกลอย่างเช่นอยู่ๆคนเข้าเว็บพร้อมกันหลายๆคนเราอยากจะขยายตัวคลาวด์ตัวนี้เพิ่มออกมาเราอยากจะ deploy เอาแอปของเราเอาเว็บของเราเนี่ยขึ้นไปบนคลาวด์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำยังไงในเรื่องของคลาวด์เนี่ยมันจะมี process ตัวหนึ่งที่เราอาจจะต้องรู้ไว้อย่างน้อยๆเราต้องรู้ไว้คร่าวๆนะฮะก็คือคอนเซปต์ที่ชื่อว่า CI/CD ครับเป็นการที่บอกว่าถ้าเกิดในตอนนี้เรามีโค้ดต่างๆเราจะเอามารวมกันยังไงแล้วพอรวมกันเสร็จปุ๊บเราจะเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์ยังไงให้งานต่างๆเป็นอัตโนมัติถ้าเกิดลองมองย้อนภาพกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดเราจะทำเว็บสักเว็บหนึ่งเราก็ต้องเอาไฟล์ของคนนี้มาเอ้ยนาย A เขียนหน้าเว็บใช่ไหมเอาไฟล์มารวมกันนาย B เขียนใช่ไหมแล้วก็มารวมกันมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ตรงนี้แต่ว่าในปัจจุบันครับเรามีเทคโนโลยีอย่างเช่น Git นะฮะรวมโค้ดให้อัตโนมัติเลยแต่พอรวมเสร็จปุ๊บเราจะเอาขึ้นบนคลาวด์อัตโนมัติทำยังไงให้มัน test อัตโนมัติได้ไหมว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ย test ได้ตามที่เราต้องการไหมนะครับพวกนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนของ CI/CD นั่นเองนะครับถามว่าต้องรู้เยอะถึงขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นคือรู้แค่เท่าที่เราใช้ยกเว้นว่าเราจะไปเป็นสายเฉพาะทางอย่างเช่น DevOps นะฮะทำด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมส่วนนี้ให้มันลึกๆดูนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นฐานนะที่เราจะต้องรู้ไม่ว่าเราจะไปสายไหนก็แล้วแต่ผมแนะนำให้ลองจับแต่ละอย่างเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยด้วยนะครับก็ทำตาม checklist ที่ให้ไว้ในวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับส่วนใครก็แล้วแต่นะที่มี checklist อื่นๆเนาะเฮ้ยพี่ครับต้องมีอันนั้นอันนี้ด้วยควรศึกษานะครับสามารถพิมพ์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้ครับผมก็คือพื้นฐานนะที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนที่จะมาเป็น Software Developer ไม่ว่าจะสายไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นสายเว็บคุณก็ไป Advanced สายเว็บมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าอยากไปสาย AI นะครับคุณก็ไปศึกษาเรื่องของสาย AI มากยิ่งขึ้นแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่พื้นฐานพวกนี้ควรจะรู้ไว้เพื่อที่เราจะต่อยอดไปเป็นแอปอื่นๆได้อย่างนั้นเองและสุดท้ายตอนนี้ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนครับผมที่กดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย